เนี่ยมันเขามาถ่ายเบิ่งเบิ่งนี่มาถ่ายนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่มาถ่ายตอนมันกินนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่มาแม่มาแม่หญิงมาแม่มาแม่ หญิง
เพิ่นบ่ได้เอาไข่มัน
หญิงมาถ่ายตัวนี้นี่นี่เข้าไปนี่เอาเข้าไปนี่นี่นี่เข้าไปได้หันนะเข้าไปได้หัน อันน่ะมือหัน พูดอ่ะ โอ้เต้นดึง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  โอ้ยงามเนาะ พูดอ่ะพูดอ่ะเฮ้ย ยา แมลงอะไรเนี่ยแมลงแตน แมลงแตน ตัวใหญ่แล้วตัวนี้
เออตัวนี้มันก่อนหมู่
ปีกมันนั่นเดี๋ยวได้นี่ จะอุ้มท้องแล้วนะนี่นะ
ยังมันหายไป
กำลังถอดปีกเองปีกเองเป็นแล้วเขาขาวนั่นอ่อนๆนี่
กำลัง
กำลังที่ลอกครับ
ลอกขา
ตัวนี้ก็คักคักบ่เบิ่งเนี่ยคนถือแดดคนลงถึงนะนะ โอ้ตัวนี้เอาโอ้ตัวนี้เขากำลัง